จากดิฉันจากว่าล้มมีล้มแหลกจากที่ว่าไม่รู้จะไปพึ่งตรงไหนก็ได้เงินทางกองทุนพิการมาช่วยเหลือชีวิตของคนพิการเป็นอย่างดีค่ะ ชื่อร้านราชสีมากรอบรูปดิฉันนางบุญพิมพ์โสภาสมสมบัติอายุหกสิบหกปี สายตาเลือนลางข้างซ้าย ป้าจะวิ่งตลาดขายวิ่งตลาด เมื่อก่อนขายอยู่ที่บ้าน ตั้งแต่เศรษฐกิจไม่ดีเลยต้องออก ตามบูธตามห้างแต่ของเรานี่เป็นโอท็อปห้าดาวเป็นโอท็อปบางกอกแบรนด์แล้วก็จะเชิญเราออกไปขายแล้วก็ได้ไปขายต่อต่อต่อตามตามภาครัฐและองค์กรต่างๆ ได้รับข่าวสารจากโทรทัศน์จาก หนังสือ หนังสือพิมพ์ต่างๆที่เขาลงที่เขาลงมานะคะแล้วก็ได้แวะไปถามสอบถามจากเจ้าหน้าที่ของกองทุนค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ ประโยชน์ที่ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ ได้มาต่อยอดมาอะไรได้มาแล้วเราไม่ต้องไปยืมเงินข้างนอกเพราะเราอายุมากแล้วเราไปยืมแบงก์ยืมอะไรก็ไม่ได้ก็ได้จาก จากกองทุนคนพิการนี่แหละมาช่วยเหลือค่ะ มาช่วยเหลือแล้วก็ได้มา เลี้ยงดูชีวิตของเราที่อายุเรามากแล้วแล้วเราก็ได้ต่อยอดทำธุรกิจไปค่ะ